ล่างกันนะพี่น้องที่ครับผมมาติดตามนะครับผมว่า ปู่40จะปล่อยตัวไหนอ่ะแอดพึ่งมาถึงพี่น้อง
วิ่ง20งวด ยังไม่หลุด
แม่นเฮาเทียบส่วนให้เห็นแค่20งวดซื่อๆนี่นะ
ครับปู
ให้แต่ละงวดแต่20งวดก็เต็มหน้ากระดาษแล้วเฮาก็เลยเอา
ครับผม
เฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
สถิติงวดนี้มันจะเป็น1 กับ
1 กับ2
2แม่นบ่
ครับ
มันจะเด่นสุดๆก็คือ2แม่นบ่ส่วน2มี
วิ่งหนึ่งกับสอง
ส่วน2 นี่มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วย
ครับ
ค่ะปู
ส่วน1มาได้ตาหน่วย
หน่วย
เป็นหยังคือจังมาได้แต่หน่วย1กับ7ดับ10ล่างงวดที่116
ครับ
มันก็น่าใส่แม่นบ่
ครับผม
มันเฮาเลยมาจับคู่0 3 7มาตัวแม่นบ่
ครับ
มันนี่7มันบ่มีเฮาก็เลยเอา เฮาก็มาเทียบใส่9038งวดที่55แม่นบ่ อันน่ะ เฮาเอา0 3 7มันบ่มี7แม่นบ่มันเลยส้นตะ0กับ3เฮาก็เลยเอา1กับ2นี่จับคู่0กับ3แม่นบ่
ครับ ครับผม
ค่ะ
1มาได้แต่หน่วยเฮาก็0 1 3 1มันส่วน2นี่0
ครับ
2 2 0 3 3 2 2 3จังซี้ประมาณนี้
เอา ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ
สุดๆของมัน
ชุดล่างเนาะครับเนาะ
2นี่มาได้10หน่วยมัน
ครับ
ตัวนี้มาได้แต่หน่วย
ครับ เอาครับ
มันสิอยู่ประมาณ
หลักสองชุดล่างนี่กลับน้ำเด้อครับผม 02 20 32 23
การเฮาจับเต็มๆมีอยู่ 6คู่
ครับผม
ครับ
มันจะมีตัวนี้กลับด้วย2นะ1 2มันจะเป็น2 3 2 0จังซี่นะ
ครับ
ครับผม
เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับท่านผู้ชมครับผม
อาจจะเป็นบุญเป็นวาสนา
ครับผม
เดิน
ค่ะปู
อยากให้มันเดินต่อไป
ครับ
ค่ะ
ชุดบน
ถ้าเลขวิ่ง0
อันนี้
1กับ2นี่บ่หลุด แต่มันเดินต่อมันก็จะเป็นโชคของเรา
ครับผม
อันนี้ชุดล่างกลับตัวบ่ปูนี่
กลับได้แต่เลข2คือเฮา คือ2มันโดดเด่นมาแห้งนะ
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ
มันเฮาเลยมา
ในทางเลขล่างกับเลขบนเนาะค่ะปู
เน้นตามใจชอบซื่อเด้
เน้นให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ31เนาะค่ะท่านผู้ชมล่างอย่างเดียวเนาะ
3 3 1 มักส่วนตัวซื่อเด้
ครับผมมัก
แต่
ค่ะท่านผู้ชม
ส่วนตัวหมดปู
ว่าเฮาเน้นแค่
ค่ะ
4คู่แล้วตัวนี้กลับด้วย
ครับผม
ส่วน2
เอาเดี๋ยวไปก่อน
มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วย
ล่างนี่ให้วิ่ง1กับ2นะปูเนาะ
แม่น
วิ่ง1กับ 2
เดินต่อเนื่อง
สองตัวมาหนึ่งตัวที่บ้านกันได้นี่ปู
อาจจะ
1221เนาะปู่เนาะอาจจะมานำกันได้
แคปหน้าจอไว้เด้อ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้
นี่ก็ยังวันนี้มันก็มานำกันอยู่นี่
โอ้ครับผมงวดนี้มานำกันติปู่
แม่น ในปีหนึงมาเที่ยเดียวเท่านั้นมานำกัน
ครับผม
ปูวงกลมไปให้ที่
แม่นมองวันนี้5 6 7มันออก
ปูวงกลมให้ 31
ครับผม
7 5 สินะ
ที่เด็ด เม็ดเดียว
ครับผม
โอ้นี่เลขล่างมาครับนี่
เลขล่างได้ไง
เลขล่าง
เลข
อืม 01 02 31 32
10 อันนี้วิ่งล่างนะ
ครับผม
เลขวิ่งล่าง
งวดที่ผ่านมา679
แม่น6 7 9 แต่ว่า
ออก92 งวดนี้ได้ 1กับ2 วงกลม
วันนี้1กับ2
31
มันยังเดินดีต่อเนื่อง
ครับผม
ยังเดินดีต่อเนื่อง
ส่วนเลขบนก็ 34 35 36 47 45 46
เลข อันนี้เขาเทียบส้นให้เบิง
ครับ
เทียบส้นให้เบิง20งวดนะ มันจะเป็นจังซั่น
เอาละครับพี่น้อง FC ครับผม ปู่40อ่ะมื้อนี้เป็นมื้อวันดี
มือนี้เป็นมือนิมิตหมายที่ดี
ปู่ปล่อยล่างกันแล้ว ซึ่งคลิปแรกก็เป็นบน
เน้น
เป็นมือสันวันดี
บัดนี้ปู่ก็เน้นให้พร้อมพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ
แคปหน้าจอไว้เลย
แนวทางของปู่ 40เฮาครับผม
FC ครับผม
ตัด
31มักส่วนตัวเสียเด้อ
โอ้ซ้ำทั้งมากส่วนตัวปู่
31 มากส่วนตัว
0131ตรงตรง
ครับผม
ตรงตรงไม่ต้องกลับ 0131 ตรงตรง
0131 ตรงๆอ้าวหลวงพ่อเพิ่นก็เปิดเผยให้แล้ว
0232กลับด้วย
ครับผมโอ้ 0232นี่กลับ
0232 กลับด้วย
แต่พอปูเน้นให้ 31
ในตามสถิติที่เฮาเฮ็ดให้เบิ่งนั่นยังบ่ทันได้หลุดดอก
ครับ
ครับผม
มันจะได้อยู่6คู่มันจะได้อยู่6คู่คือกันล่ะกับตัวนี้แต่เฮาบ่อยากเขียนหลาย
ครับผม
มันออกจังซี่โลดดอก
ครับผม
ครับ ส่วนล่างนี่ก็โอดส่วนบนนี่ก็ตรงๆบ่ครับอาจารย์
บนตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรง
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ตรง บนเป็น
ครับ
ถ้า
บนล่าง
ปูวง
บนออกล่างล่างออกบนถือว่าผิด
เป็นล่าง
ครับผม
โอ้ครับผมครับครับครับ
ๆครับ
เอาฟันเน้นๆไปเลย
ปูว่าในกลมบนนี่ปู
สังเกตมึงเอา
จุดจุดจุดนี่
<laughs> จุดจุดจุด
จุด
สังเกตมึงเอา
จุด
3575
3575
โอ้ครับผม
คือ
35
FC
เป็นตัวเด่น
สังเกตที่จุด
สังเกตที่จุด ล่างสังเกตตัววงกลมเม็ดเดียวตัวเดียว
3575 ครับผม
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ครับผม
ผู้งบหน่อย ฟัน31ไปเลย
ครับผม
ผู้งบหน่อยฟัน31ไปเลย
ผู้ใจเดียว
ครับผมผู้ใจเดียวน้องปูเนาะ
ใจเดียวใจถึง
31เอาบัตร FC แคปหน้าจอเสร็จเรียบร้อย
แคปหน้าจอไว้เลย
ก็จะได้ทักทาย
FC แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
FC เพิ่นเดินทางมาจากไสครับผม
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ
เอาสวัสดีครับผม เอาแม่ครัวตัวหัน
จ้ามาแต่จังหวัดเลยจ้ะ
มักกะจัดคัดกระพาน
จังหวัดเลยบ่ครับผม
จ้า
ที่บอกว่าแม่จังหวัดเลย
จ้า
ครับผมที่โทรหาพ่อแต้ม
ติดตามอยู่ จ้า
ครับผมโอ้ที่โอ้
<laughs> รู้จักอยู่นะพ่อแต้มก็นั่งอยู่หั่น
เพิ่งพ่อตัวจริงเนาะแม่เนาะครับผม พอดีไปแม่ไปหาพ่อแต้มมา
จ้าสวัสดีจ้า
พอดีกำลังสิออกมาแม่โทรหาพอดีครับผม
ได้เบิ่งอยู่
จากหนองบัวลำภูด้วยพี่น้องที่ครับผม
ครับพี่เทครับอาจารย์ ครับผม
นี่ครับ งวดที่แล้วเป็นไงแม่
ครับ กัน
โชคมันบ่
ส่งมาได้ที่เด้อ
โอ้ยตัดทีม 92 ได้ละ
ฮะ
ล่าง
ตัดทีม
วิ่ง
ว่ามัน
กระเทียม
1กับ 2นะครับ
จ่ายครึ่งเดียว
ครับผม
จับคู่01 02 31
ได้ทุกงวด
อันนี้
32
อยู่
ก็ไทบ้าน
แต่บางยานี่บ่ได้
มานำกันบ่นี่
มา
บ่
มักส่วนตัวนะครับเนาะ
จากจังหวัดเลย
บ่ <laughs> เอานี่แม่ครัวปู่ 40เนาะครับผม
ส่วนบนครับที่หลัก10มี
เดี๋ยว
มาจากจังหวัดเลยน้ำเพลินตัว
3มี 7 มี9 นะครับหลักหน่วย
บ่
ค่ะ
มาจังหวัดเลยนำเพิ่น
0 มี1
จ้า
โอ้แสดงว่าอยู่พุ่น
มี 4 มี5มี
มาจากไก่อยู่ดิ
ครับผม
6นะครับ ถ้าบ่มักที่ปูมันจับคู่ให้
พี่น้อง FC ครับผมบุญร่วมหัวกันนะพี่น้องเนาะ
เขาก็สามารถจับเอาก็ได้นะครับเนาะ
ดูเพื่อความบันเทิงไปพร้อมกันได้อพี่น้องนะ
มันจะเป็นจับคู่3 5
จะเอาแต่ตัวเลขอย่างเดียวได้
มุ่นก่อนมุ่น
3 5
พี่น้อง
ก่อนค่ะ
15 15คู่
นี่ครับถึงมา
ตรงๆ
ไม่แน่
จากหลวงบัวลำพู
เย็ดต้น
ส่วนมันมาจับ
เอาไว้ก่อนไป
ขอ
คู่
เอาไป
ให้
สั่นเขาก่อนเลยค่ะเพราะว่า
34 35 36
เอาครับผมทำกันต่อได้
เพิ่นบ่ฟ้าวเพิ่นว่า
74 75 76นะครับเนาะ
ครับพี่น้อง นะ FC ครับผม
ครับแคปหน้าจอครับผมขอให้ส่งๆมันๆกันนะครับเด้อ FC
FC แคปหน้าจออีกรอบนึง
แม่เพราะว่าได้เวลาสั่นเขาแล้วคุณไปรับพ่อน้ำเพิ่น
ครับงวดวันที่ 16เนาะครับเนาะวันที่16เดือน2 66 นะครับ
แม่ครัวก็สิเปิดให้
เออไป
คุณจะว่าเอาอย่างมาถวายเพิ่นจะไปเอาแล้วไหม
เออ เออเมียน
เอาครับผมแคปหน้าจอเสร็จสรรพเรียบร้อยขอให้โชคหวานกันได้พี่น้องเด้อ
เออก็ลืม เอาพักอันนั้นมาถวายเพิ่น
กับแนวทางปู่
น้ำพร้อม
40เฮา
เอออันเขาก็
ครับ
พัน
เอาครับผม
เอามาเฮ็ดคือเป็น
ค่อยเฮ็ดบ่
แม่น
เอาใส่ที่หลัง
แล้วว่ามีอาหารใช้เพียงอยู่
เอาครับผมสวัสดีครับ
บ่มีแต่
คือเพิ่งมา
พักอันนั้น
ฮอดบ่เนี่ย
เอาแม่มันมาตั้งแต่
เอามาได้ไหม
บ่
นั่งอยู่ข้างหลัง
บ่
โอ้ยในครัว
มีแต่นั่นแหละมีแต่ผัก
สิทายเลข
ผักอันหยังก็
ครับ
ผักกระเดาไม่ลวกมาแล้ว
อ่ะ
ครับแม่
เอามาใส่
ปู
มันมาจาก
เส้นเนาะไป
เมืองไทยกับเมืองเลยติ
ลวกเรียบร้อยแล้ว
เมืองเลย นี่แหละแม่เมืองเลยนะ
ผักกระเดามา
มันบ่
ที่โทรหาเมื่อกี้
อันนี้ไว้ตอนเฮาสิไปถวาย
เนี่ย
เกี่ยวมาไว้พี่
นี่แหละแม่เมืองเลย
บ่
ครับผมไปทักทายตัว
เออ
ทักทายหวัดดีแม่ตัว
เพิ่นไปฉันก่อน
ครับบัดดินละ
ครับผม
อืม
เอานี่ครับผม
เอาไหนเดี๋ยวถามแม่ครัวกัน
โอ้ยทายไงว่าสัญญาณเฮาโทรหาบ่รับ
ว่า
เดี๋ยวจะว่าสุฟัง
อย่าเว้าเดี๋ยว
เอาปากกาให้เดียว
ยามเฮาไล่หาบ่ตอบ
โอ้ไอ
คันผมออกนอกบ้านไร่บ่มี
เอายามมื้อแลงกันไล่เด้เหมือนต้องเข้าบ้านแล้วเด้ แต่ว่าสิแม่นยากกันคนข้างซอกก็บ่จัก
โอ
บ่ผมบ่อ้ยากกับผู้ใด
อั นนี้สิ คุยธุระกันก่อนบ่เอา
เออ
เดี๋ยวผมสิ
ผมบ่มีแนวยากของผมนะ
บ่ไกล
บ่มีนั่นยากบ่ถามกันว่าเรียงไล่
ครับ
พ่อแต้มว่าได้เลขตัวใด
ครับผม
อันมื้อนั้นผมมา
เอา FC ครับผม
หาฮอดเฮือน
เออข่อยบ่อยู่มื้อนั้น
นะครับผม
โทรหาก็บ่รับ
หาเว้า
ให้ FC แคปหน้าจอไว้เด้อ
หาบ่จังได๋
อยู่บ้านมาดาม
พี่น้อง กับ
อยู่บ้านมาดามพากันไป
ปู่ 40กับปล่อยแล้วพี่น้องที่ครับผมล่าง
ล่ะ
2ตัวท้าย วิ่ง1กับ2พี่น้องที่ครับผม เห็นชัดบ่ชัดเจนนั่นก็ขอโทษขออภัยหลายเพราะว่า
วันนี้เลขวิ่งเฮาได้จังไดก่อน
แอดไม่ได้เช็ดหน้ากล้องนะพี่น้องที่ครับผม
เอาเป็นบ่มัน
บ่มีมันมีดิ
ก็คงจะพอกันเห็นกันอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะ
สองไหม
มันก็
ให้น้อง FC แคปหน้าจอไว้
เขากับเลข
แม่น
ปูให้วิ่งล่าง
แต่ว่าใส่ข่อยเลยว่าข่อยได้ 1กับ2ข่อยได้7 ข่อยได้โทรถามเจ้าบาด
1 กับ2 จับคู่ 0 1 0 2 3 1 3 2 เน้นที่31ในใจของ
ข่อยว่าสิโทรถามเจ้า
1กับ 2มันจะไปล่างหรือไปบนบัดนี้
ปูกันนะครับผม แต่ส่วนบนหัน ปูยังบ่เน้นมันกลมให้แต่ว่าปูติ๊กให้คือ 35กับ 75นะพี่น้องเนาะ
มันมาล่างสองงวดแล้วเด้พ่อแต้ม 7ก็มาล่าง 2โอ้เก้าก็มาล่าง
เอาฉะนั้นสุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอให้ FC จงมีแต่ความสุขความโชคหมานกันกับแนวทางของปู่40กันครับผม
1 กับ 2 คันมันมาบนมันต้อง
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำนะครับเด้ออ่ะฉะนั้นแล้ว
เนี่ยหาซอง
ขอให้โชคกันมานกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
เอาหากับแปดไปใส่